ครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวนะครับเจ้าตัว MK18 MOD หนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นงานค่ายโตเกียวมารุอินะครับตัวนี้เป็นระบบแก๊ส blowback นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นมือสองนะครับมือสองญี่ปุ่นนะครับผมก็หน้ากล่องก็ยังสวยอยู่นะครับข้างๆนะครับ นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาเปิดกล่องเจออะไรบ้างนะครับมาดูความสวยงามนะครับ โอเค ยังมีคู่มือนะครับมีคู่มืออยู่ตรงนี้นะครับ โอเคผมขอวางก่อน อ่ะมีความใหญ่นิดนึงนะครับ เปิดเข้ามาข้างในนะครับก็จะเจอหนึ่ง ตัวปืนหนึ่ง magazine นะครับนะครับ ฝั่งนี้ปกติน่าจะเป็นพวกชุด accessory หรือกระสุนทดสอบนะครับแล้วก็มีตัวจุกไดจุก safety flash นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ากล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ดึงกล่องขึ้นมาจะไม่ใช่กล่องนะครับเป็นแบบนี้ครับสวมอ่ะผมขอวางก่อน ข้างใน ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะครับน่าจะเป็นตัวปรับศูนย์หรือปรับอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีหูหูหิ้วนะครับตรงข้างนะครับก็ ต้องเอาไปใส่เองนะครับหูหิ้วยังอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีกระสุนทดสอบนะครับมีแค่นี้นะครับกระสุนทดสอบเขาน่าจะยิงไปแล้วนะครับเจ้าของเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดู part ส่วนอื่นบ้างนะครับแต่ผมขอเก็บนิดนึง แป๊บนึงนะครับ โอเค <coughs> มาดูตัว magazine กันก่อน ตัว magazine แกะยาก เดี๋ยวโอเค โอเค magazine ครับ magazine magazine ครับยังสวยนะครับ รอยรอยแทบจะไม่มีนะครับ ก็มีตรงนี้อยู่นะครับ โอเค ตรงตัวตรงนี้ก็เขียนว่าโตเกียวมารุอิ Made in Japan นะครับผมตรงนี้นะครับ วาล์วเติมอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ครับยางปากแม็กยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ปากแม็กไม่มีแตกหักนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอวางก่อน มาดูตัว ปืนหลักกันบ้างนะครับปืนหลักขอแกะนิดนึง ขอแกะนิดนึงนะครับ <coughs> นะครับตัวปืนหลักนะครับก็ ดึงจุก safety flash ออกนะครับโอเค นะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังพับได้นะครับเอาขึ้นมานะครับได้นะครับแบบนี้นะครับ หรือว่าจะพับเก็บก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับผม พันท้ายนะครับปรับ ยืดหดได้นะครับ เรื่องเรื่องระดับผมไม่มั่นใจเดี๋ยว หนึ่งระดับที่หนึ่ง เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง สองแล้วก็ สาม สามแล้วสี่ สี่ละห้าได้ห้าระดับนะครับผมห้าระดับอีกมันจะหกนะครับ ประมาณห้าหกระดับนะครับ ถ้านับไม่ผิดนะครับเมื่อกี้นะครับ โอเคตรงนี้ยังไม่แกะนะครับตรงนี้ยังไม่แกะเลยเห็นไหมครับตรงนี้เวลาเราขึ้นคันหลังนะครับเขาก็จะเปิดนะครับออกมานะครับ อ่าเขายังไม่แกะไว้นะครับก็ไว้ safe นะครับกันรอยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ดีมากนะครับ โอเค นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นคันหลังแล้วถึงจะเข้า safe ได้นะครับ ขึ้นคันหลังถึงจะ safe ปืนได้นะครับถึงจะ safe ปืนได้แบบนี้นะครับผม นะครับถ้าไม่ขึ้นคันหลังก็จะเข้า safe ไม่ได้นะครับผม โอเคถ้าแบบนี้ ลั่นไปแล้วจะเข้า safe ไม่ได้นะครับจะแข็งนะครับจะแข็งจะแข็งอยู่ท่านี้นะครับก็อย่าฝืนมันนะครับเดี๋ยวมันจะหัก นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว หลักๆผมเห็นตัวหนึ่งตัวปืน magazine แล้วก็ที่ accessory ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวพาไปทดสอบข้างนอกนะครับ ยิงเป้าเพจ ให้ดูนะครับว่าความแม่นเป็นไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับผมก็เดี๋ยวมาทดสอบนะครับเจ้าตัว MK18 นะครับ mod หนึ่งนะครับของค่ายโตเกียวมารุยนะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบที่ระยะประมาณ แปดถึงเก้า เมตรนะครับที่เพจเหล็กสองนิ้วนะครับก็ผมเติมในนี้นะครับกระสุนไปสามสิบนัดนะครับ แก๊สไม่มีรั่วซึมนะครับแก๊สยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับมามาทดสอบระบบกันเลยผมขอยิงอ่า semi สิบห้า สิบห้านัดนะครับแล้วก็จะเป็น full auto สักสิบห้านัดนะครับ safe นะครับ semi สิบห้านัดนะครับ ขอปรับพันท้ายหน่อย Safe นะครับเดี๋ยวมาเป็น full auto สิบห้านัดนะครับมา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกหมดโบค้างนะครับทำงานปกตินะครับ ก็เดี๋ยวขอ เคลียร์นะครับ ขอเคลียร์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ